โอ้ย สวัสดีโหยเมื่อวาน แม่ใหญ่ ตัดแต่งกิ่งไม้โหย ถูกต่อย ถูกต่อยเขาอย่างจังเลยใส่ขุมตาขวา มื้อนี้แพ้พิษนิดหน่อยก็สิตองๆแหน่เด้อโหย ตาใหญ่บวมเด้อโหย ยังใดก็แล้วแต่วันนี้สิมาแนะนำวิธีการ อ่าน ควบคุมอารมณ์ หมาบางแก้วหรือว่าหมาพันธุ์ใดๆก็แล้วแต่ให้ฮอคณามีความนิ่ง ก่อนเฮาสิเปิดประตูเรือนเด้อโหย เอาเด้อสิพาย ลูกคุณหำน้อยมานี่ หำน้อยมานี่มา แม่ใหญ่สิไปทางนอก แม่ใหญ่สิไปทางนอกเด้อสิพาย แม่ใหญ่สิเปิดประตูเรือนเด้อ ซิด เฮ้ยบ่สนใจใหญ่เด้อ บักซีพายมันบ่ให้ความร่วมมือ มันเคารพประตูโพด สิเฮ็ดจั่งใดมันก็เคารพประตูโพด ปกติแม่ใหญ่ก็สิบ่ให้มัน มันออก มันซิงออกน่ะบ่ให้มันซิงออก มันยามนี่ ว่าสิให้มันแสดงแหน่ว่าให้มันเคารพกติกามารยาทก่อน ว่าอยู่ประตูเปิดแล้วให้มันนั่งให้มันนั่งก่อนให้มันสงบบ่ให้มันตื่นเต้นแบบ <gasps> จั่งซั้นน่ะนะปกติคันหมาเฮามันห้าวมันตื่นเต้นจั่งซั้นนะอย่าทันเปิดประตู บอกว่าให้มันเซานิ่งๆให้มันท่าให้มันคอยจนว่าเราสังเกตว่ามันนิ่งประมาณนี้เด้อ นิ่งจั่งซี้ก่อน ให้มันนิ่งจั่งซี้ก่อนพอมันนิ่งแล้วเราจั่งค่อยยู้ประตูเรือนเปิด มันบักซีพายเห็นบ่เฮ็ดเป็นนิสัย เปิดเรือนก็เฮ็ดซื่อๆอยู่แต่ว่าอาจสิมีตัวอย่างอีกกรณีหนึ่งคือคันสมมุติว่ามีหมาผ่านหน้าบ้านจั่งซั้นเราคะนาสิร้อน เราสิมีวิธีการกำราบก็คือ การจับให้ฮอคณาอยู่ แบบบ่ต้องจับเอามือจับก็ได้คันแม่นออกคำสั่งเสียงก็คือให้ฮอคณานั่งลงให้ฮอคณาท่าฮอคณายังสิอยากไปอยู่แต่ว่าฮอคณาก็สิต้องเคารพเราว่าบ่ให้ออกคันบ่บอกว่าให้ออกได้ฮอคณาก็สิบ่ออก มันซีดพายนั่งเป็นกึกอยู่ล่ะป๊าดว่าสิโชว์ให้เบิ่ง ทำคลิปให้เบิ่งยายศรีว่าจะมาเล่าให้ฟังเรื่องการทำคลิป ใช่ไหม ซีดพายไม่เล่นกับยายศรีเลยลูก หืม ไม่เล่นกับยายศรี มานี่ มา ซีดพายมามา มานี่มา มา นั่งลง ปล่อย ปล่อย เลย บอกสีปล่อย สีปล่อยว้าว สีปล่อย ไอ้เข้าบ้านบ้านนี่มะ ลุก ลุกนะ เด็กดี บ้านโอ้โห คือว่าผู้หูโอเค ล่ะเอ้ย ได้ส่ำนี้เด้อเฮ้ย มันก็เลยบ่สมจริงปานใดเพราะว่ามันเคารพประตูแล้ว ยายก็เลยบ่รู้สิว่าจั่งใดเอาส่ำนี้เนาะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ